อ้าวหนูปิดทีวีแล้วเหรอลูก หืม จะเอาอะไร เดี๋ยวพ่อทำกรงนกก่อนแป๊บนึง
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวของปาก มึงไปเก็บมือ
มันก็ดียังเป็นเอียงเอียงแน่อยู่ เดี๋ยวเราก็มาเคาะไม้ไม้มันติดพอหลุดได้แน่อยู่ เดี๋ยวต้องเคาะไม้ก่อนที่ดึงให้มันเซาเอียงครับ หรือว่าอยากจะเราก็อยากจะเร็วก็บ่ต้องเคาะก็ได้ครับ เราก็บีบหา บ่ค่อยเราก็ติดครีมนะ บ่อยากเจ็บมือก็ใช้ครีมเอาครับแต่ว่ามันก็สิกำหนดกะแรงของก็สิครับ เราก็เฮ็ดเพื่อความสวยงามเพราะมันบ่เอียงหลาย เพราะมันไม้บ่นี่ อันนี้ผมก็สิเป็นช่องเว้นช่องนะครับ ช่องเว้นช่องช่องเว้นช่องช่องเว้นช่องมันตกทั้งเบิดนี่มัน54ช่อง54หลัก54หลักลบอันนี้ออกไป4หลักลบตัวที่ตรงไป4หลักแล้วก็มาลบ ไปฝา เฮ็ดประตูมันลบออกไปอีก2เป็น6เหลืออยู่48นะครับก็สิเหลืออยู่48ไม่ใช่48อันนี้ก็สิไม่เหลือนี่ก็สิได้อีกประมาณกงนึงได้อยู่ ได้ตุ่มทำกันครับ ความสูงเนาะ ความสูงผมก็สิวัดให้เบิ่งนะครับ ความสูงก็ประมาณ23เซน23เซนเห็นไหมครับ23เซนอันนี้ยังบ่ทันบิดตุ่มดีๆนะครับ เดี๋ยวบิดตุ่มดีๆก่อนครับเดี๋ยวสิเบิ่ง
ตำกระจากหมูตกแต่ยินก็ยินว่ะ ถอยมาถอยมาเดี๋ยว
พอใส่เหล็กที่ตุ่มเขาก็หนีไปก่อนเนาะกะไว้ก่อน ผมกับบ่งดอกจะเส้นผมกะเอาเลย เป็นอะไรลูก
พ่อจ๋ามันเดือนหนู
จ้า แย่งอะไรก็แบ่งน้องเล่นด้วยสิ
มันเดือนของเดือนหนูอ่ะ
น้องแย่งเล่นแย่งของเล่นหนูพูดไม่เพราะ จะเอาอะไรเอาของเล่นหนูก็วางอย่างนี้ไงหนูก็เล่นลงไปสิลูก นี่ครับอันนี้ ตุ่มไปที่ตรงนี้แล้ว ทีเดียวเขาก็จัดแต่ง จัดแต่งตุ่ม ดึงเนี่ยนิดหน่อย ตรงนี้ที่ว่ามันยังบ่ทันหนีไปเนาะครับนี่เห็นเนาะผมยังหนีครับนี่จัดการไว้ ความเร็วใช่ปะ ขาต้องมีขาต้องมี
ทำอะไรอ่ะ
จะทำอะไร
ไอ้เหรอ
คลิปนี้ครับเป็นคลิปฝากจิ้งจกเอาไปเลยเพราะว่าคลิปนี้มันดีแห้งดีไม่ได้ใส่แห้งหลายบ่เจ็บมือ เราก็หมุนหาเบิ่งมุมใดมันเอียงมุมใดมันอะไรนี้ครับบีบใส่ตรงครับบ่มี หลุด นี่ก็พอตูได้เนี่ยธรรมดาก็ให้กรงมันหลุดลงเลยบ่หลุดครับ กรงหลุดลงบ่หลุด เดี๋ยวกลายเป็นตรงเขาดึงแค่2เส้นนี้ ตุ้มแรกๆผมก็ใส่เป็นลวดมัดเล็ก เดี๋ยวนี้พอดีไปหูจักกันกับทางบ้านโพธิ์ทองครับขอซื้อเขาเจ้ามาลอยถึงเขาเจ้าให้มาหลายๆลวดยุ่งลำไยแข็งดีพอดีทุกเที่ยวผมมีใส่เสียวครับใส่ขาด2เส้นอันนี้ผมเป็นประตูนี้เลยใส่กระป๋องน้ำก็ใส่ง่าย มันก็ประตูก็ดีขึ้นมาสิ ประตูแบบบ่ใหญ่พอดีผมว่าสำหรับผมเด้เป็นพอดีมือกวดน้ำกับเขาง่ายกระป๋องน้ำกับง่าย หัวนกสีรวมพอดีครับ ความทางมันก็สิช่องหนึ่งก็สิ เอาเบิ่งสิเอาครับ ก็สิ2เส้น2เส้นครับผม2เส้น นี่ก็เรียบร้อยครับอันนี้ก็รอเพิ่นเอาหัวตุ่มมาให้เพิ่นอยากใส่หัวตุ่ม ใส่หัวก็สิเบิ่งโอเคก็สิคือกันกับตุ่มของปุกของผม ครับผม ต่อไปก็สิ มาเฮ็ดประตู
นี่นะแต่บางนะ
ประตูของมันใส่ตัวนี้ไม่โผล่ ผมว่าไม่โผล่งาม พอดีครับ กันไกลของกับเตียงไกลหนีนิ่มเตียกันไกลตาจิ้งไม่ตกไม่เมื่อวานนี้ไปออกไปสองต่อ ขึ้นไปก็หัวมีห้างนิ่ม โดดลงเกือบทันเลยตกเครื่องกุ้นเครื่องหนกครับเมื่อวานนี้ เดี๋ยวนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพอดีคนมาได้ปะ เดี๋ยวขอจะมาให้ได้ตัวพอได้ใส่ตุ่มไปนะ ใส่ตุ่มหน่อยไป เต็มเลยนะ เขาจะมาเพื่อนเนี่ย
สามตัวที่น่าสนใจ
โอ้
เรียกผู้ใหญ่ว่าเรียกว่าชาวบ้าน
เรียกก็เป็นเลยเหรอ
เราเรียกชาวบ้าน
ครับก็ได้ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมแต่ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่ก็ตุ่มไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนครับผม ครับผม